ขออนุญาตทำให้เครื่องเกมค้าง
เอาตามสบายเลยเครื่องพี่เห็นมันจะพังละ ถ้าเครื่องพังเห็นต้องซื้อพี่เห็นใหม่อะ
ทำไมมันถึงจะพังอ่ะ
มันยังไม่พังหรอกพูดเล่น เว้ย เอ้ยรู้แล้วมันบั๊กยังไง รู้แล้วมันบั๊กยังไงกิฟลองเข้ามาตรงบอตตันดิ
ไหน
<laughs> รู้ยังมันบั๊กยังไง กดดิขึ้นขึ้น โหเร็วไป ต้องรีบอ่ะนี่คือ ระบบใหม่
เอาบัก
เอาไป
อันนี้ก็คือเครื่องทรมานสัตว์
เอาขึ้น เอาขึ้น เร็ว เร็ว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 ขึ้นดิ
ดีเนาะ
ไม่ทรมานสัตว์ยังไง มันต้องพิตันตรงนี้เป็นแถบยาวแล้วก็ดันให้มันชนไม่ใช่เหรอ ทำไม มันไม่ทรมานสัตว์นะอย่างนี้
แล้วมันสร้างอะไร
บันได
โอ้แล้วนี่บล็อกอะไรข้างหลังเนี่ย
เอาเร็วพี่จะขี่วิ่งเร็ว หนึ่งสอง เร็วดิกด เอ้ย เร็วหนึ่งสอง ช้า
กลายเป็นว่าเทนทำหล่นแล้วเหรอ
หนึ่งสอง ยังหนึ่งสอง เอ๊ะได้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 
อะไรเนาะ
หลบดิ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม วิ่งดิวิ่ง
กดไม่นี้มันจะตก มันจะกดโดนอะไร
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวกด repeat เดี๋ยวขอ repeater ก่อน แป๊บหนึ่งนะ
ผมจะทำเครื่องทรมานสัตว์อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าทรมานไก่ไปแล้ว
ค้างเลย โอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ
10 นาทีแล้วเหรอ